ผมนะครับก็ตัวแทนจากกลุ่มกระจูดนะครับจากตำบลอรัญคามวารีอำเภอเคียนซานะครับก็วันนี้นะครับก็นำผลิตภัณฑ์นะครับจากเส้นกระจูดนะครับซึ่งเป็นงานนะครับเป็นงานที่ผลิตจากมือแท้ๆนะครับซึ่งมีความแตกต่างนะครับพูดถึงกระจูดนะทำไมต้องนึกถึงอำเภอเคียนซานะครับแน่นอนว่าพอพูดถึงกระจูดเนี่ยทุกคนจะนึกถึงแถบๆชะอวดนะครับควนเครงนะครับหรือจังหวัดพัทลุงนะครับแต่ที่มีความแตกต่างของกระจูดของอำเภอเคียนซานั่นก็คือการคัดสรรวัตถุดิบนะครับการคัดสรรวัตถุดิบการใส่ใจในรายละเอียดนะครับของกระเป๋าซึ่งแน่นอนว่าเมื่อนำผลิตภัณฑ์นะครับมาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยครับก็จะมีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับและก็นะครับในการนะครับเข้าร่วมกับ เค พี โอ นะครับจาก การที่ท่านอาจารย์นะครับได้ไปแนะนำนะครับก็จะมีรูปแบบกระเป๋านะครับที่ทันสมัยนะครับทันสมัยหลายๆแบบนะครับรวมถึงการมี ผลิตภัณฑ์นะครับการมีผลิตภัณฑ์การมีบรรจุภัณฑ์การมีชื่อแบรนด์นะครับนั่นก็คือชื่อแบรนด์ JULA นะครับชื่อแบรนด์ JULA นะครับก็เป็นชื่อแบรนด์ใหม่นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์จากกระเป๋ากระจูดนะครับในวันนี้นะครับวันนี้นะครับก็มีกระเป๋ากระจูดมาวางจัดจำหน่ายกันด้วยนะครับก็ใครสนใจนะครับอยากจะได้เป็นของฝากนะครับอยากจะนำไปใช้เป็น ผลิตภัณฑ์นะครับใช้เป็นของใช้ก็สามารถมาเยี่ยมชมอยู่ที่บูธของแบรนด์ JULA ได้เลยนะครับในตอนนี้นะครับซึ่งมีผลิตภัณฑ์ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับใครสนใจนะครับอยากจะได้กระเป๋ากระจูดไปเป็นของฝากนะครับเรียนเชิญครับผมขอบคุณมากครับ